สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ชาวบอนไซทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องNUTวาซาบิบอนไซนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆชาวบอนไซนะครับ แล้วก็ท่านที่นิยมชมชอบบอนไซนะครับ ที่ ติดตามนะครับ ช่องNUTวาซาบิบอนไซนะครับ ก็ครบ 200 Subscribe แล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้กับช่องNUTวาซาบิบอนไซนะครับ ได้มีกำลังใจได้ทำบอนไซต่อไปนะครับ ก็นะครับ วันนี้นะครับก็ หยิบเจ้าต้นมะขามนะครับ ต้นนี้นะครับขึ้นมา ทำนะครับ เพราะว่าปล่อยไว้ค่อนข้างนานแล้วนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ มะขามต้นนี้นะครับ ก็อายุ ประมาณ2ปีเศษๆนะครับ เลี้ยงใส่กระถางเล็กๆนะครับ ไว้แล้วก็ ซ้อนด้วยกระถางใหญ่นะครับ ก็ประมาณสัก8นิ้วนะครับ ก็บิดเอี้ยวนะครับ วันนี้ก็จะลองมา ดูว่าจะ ทำเป็นทรงอะไรดีนะครับ ก็ ตัดแต่งกิ่งก่อนนะครับ ไม้ที่สวนนะครับ ก็มีหลายประเภทนะครับ มีทั้งมะขามนะครับ เพมหน้านะครับ เอมนะครับ เอมจีนนะครับ ฝรั่งหนูนะครับ แล้วก็มีโมกนะครับ แล้วก็มะนาวเทศ นะครับ ข่อยด่างนะครับ แล้วก็ มะเฟืองนะครับ แต่หลักๆจะเป็นต้นเพมหน้าไต้หวันนะครับ ที่มีค่อนข้างเยอะ แล้วก็ มะขามเพาะเมล็ดนะครับ ที่ ทำไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ เอาไว้ดัดเล่นๆนะครับ ว่าเป็นมะขามเป็นไม้มงคลนะครับ ก็ ดัดไว้เล่นๆ แล้วก็ทำเป็นบอนไซจิ๋วสำหรับไว้ตั้งบนโต๊ะทำงานได้นะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ อยากทำบอนไซ ก็ลองหามาทำดูนะครับ โดยเฉพาะมะขามนะครับ ก็เพาะง่ายนะครับ แล้วก็ เป็นไม้ที่ ตายยาก ค่อนข้างยากนะครับ อย่าบอกว่าตายยากครับ ตายค่อนข้างยากนะครับ ก็จะทำทรงอะไรนั้นเดี๋ยวมา ชมกันเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ ดัดทรงนะครับส่วนใหญ่ บิดต้นไว้นะครับ ไม่ได้จัดรากนะครับ บิดเป็นทรงต้นไว้นะครับเห็นไหมครับ ต้นเขาก็สวยดีนะครับ แล้วก็จัดทรงกระถางให้เอียงๆนิดนึง ครับ ต้นต่อมาก็ จะเป็นเจ้าต้น ข่อยด่างนะครับ แต่ ก็ไม่ค่อยด่างเท่าไหร่นะครับ สังเกตว่าถ้าใบอ่อนที่แตกมาก็จะด่างนะครับอันนี้เข้าลวดไว้นะครับเดี๋ยวมาแกะลวดออกก่อนนะครับ อันนี้มันยังไม่ได้ทำอะไรนะครับก็ปล่อยฟูไว้นะครับ เอาไว้เป็นวัตถุดิบนะครับก็ปล่อยฟูไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาแกะลวด ออกก่อนนะครับ ดัดเข้าไว้นะครับ เข้าลวด เพราะว่า ทำไมต้องแกะนะครับเพราะว่าเขาอมลวดแล้วนะครับ จะทำให้กิ่งมันเสียนะครับงั้นเราต้องแกะ ออกก่อน เท่าที่สังเกตใบดูก็จะมีใบด่างบ้างนะครับ อันนี้ก็จะไว้เป็นวัตถุดิบนะครับ คลิปนี้จะพาอัปเดตไม้ในสวนนะครับว่า ถึงไหนกันบ้างแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นมะขามเนาะตอนนี้ก็เป็นเจ้าต้นข่อยนะครับ มาอัปเดต ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับอัปเดตไม้ให้ชมเฉยๆ โหอันนี้ไม่ได้แกะลวดมา นานเลยครับลืมนะครับไม่ใช่ลืมครับไม่มีเวลา นะครับ นี่ก็ แกะลวดออกก่อนครับ นี่นะครับ อมลวดแล้ว ถ้าเราไม่มีเวลานะครับปล่อยเขาไว้นานเกินครับ แผลอมลวดเขาก็จะลึกนะครับแล้วก็ จะทำให้กิ่งไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามอย่าปล่อย ให้อมลวดนานนะครับ มาดูใกล้ๆเห็นไหมครับ นี่คือการที่ปล่อยให้ แผลอมลวดนะครับ แล้วเราลืมแกะนะครับเนี่ย ลักษณะของกิ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ว่าอย่าลืมจะทำให้ แผลก็เขาจะหายสนิทเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะครับ เพราะว่านี่ อมลวดไปเกือบขาดนะครับ อันนี้เป็นโครงสร้างของเจ้าข่อยด่างนะครับ เดี๋ยวให้ดูใบด่างนะครับว่ามีด่างบ้างไหม นี่ ก็ จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยเห็นมีด่างเล็กน้อยนะครับ ใบจะด่างเล็กน้อยนะครับ ปกติเขาจะด่างทั้งต้นเลยนะครับ อันนี้ก็มีเห็นให้เล็กน้อยนะครับก็ ไม่เป็นไรครับเลี้ยงต่อไปครับ ครับต้นต่อมานะครับต้นนี้ก็จะเป็นเจ้าเพมหน้าไต้หวันนะครับ ก็จะมีโครงสร้างไว้แล้วนะครับ เป็นกิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งสองนะครับแล้วก็ เลี้ยงต้นนะครับ ลักษณะเด่นของเขาก็คือจะเป็นรากแมงมุมนะครับ ด้านนี้เป็นด้านหน้าไม้นะครับ ครับต้นต่อมานะครับก็จะเป็นเจ้าเพมหน้าไต้หวันเหมือนกันนะครับ ก็ยัง ลักษณะกิ่งนะครับวางโครงสร้างไว้หมดแล้วนะครับ รากโยงเอ็นชายนะครับ มีกิ่งหนึ่งกิ่งหนึ่งนะครับมีกิ่งหนึ่งกิ่งสองนะครับ แล้วก็เลี้ยงยอดนะครับแล้วก็กิ่งสามนะครับ กำลังสร้างอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้ขนาดเช่นกันนะครับ ยังต้องเลี้ยงต่อนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาตัดแต่งกันก่อนนะครับว่า ต้องแกะลวดแล้วนะครับตอนนี้ อมลวดแล้วครับ ถ้าไม้อมลวดแสดงว่า ไม้เขาโตขึ้นนะครับ ลวดที่แกะออกอย่าทิ้งนะครับใช้ประโยชน์ได้ กิ่งได้ขนาดแล้วนะครับ ครับต้นนี้ก็จะเป็นเจ้า เพมหน้าไต้หวันนะครับเพมหน้าไต้หวันเกาะหินนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะลวดนะครับแล้วก็ ทดกิ่งนะครับที่ได้ขนาดแล้วนะครับนี้ก็วางโครงสร้างมาแล้วครับกิ่ง1กิ่ง2เลี้ยงต้นนะครับ แล้วก็กิ่งหลังนะครับ เป็นไม้รุ่นเดียวกันกับ2ต้นที่ผ่านมานะครับก็ อายุอานามก็2ปีกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเรามา ทำนะครับนี่ให้เห็นโครงสร้างนะครับ ครับต้นนี้ก็ เกาะหินนะครับแต่รากไม่แนบนะครับก็ฝึกทำนะครับต้นนี้ เป็นไม้เกาะหินต้นแรกนะครับ วางโครงสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับกิ่ง1กิ่ง2นะครับ กิ่งหลังแล้วก็เลี้ยงยอดนะครับ รากก็จะมีแค่3นะครับ ที่ปล่อยไว้นะครับ ก็เป็นไม้จิ๋วๆนะครับที่ ทำไว้ประดับโต๊ะทำงานเล่นๆนะครับต้นนี้นะครับ สำหรับที่ใครไม่มีพื้นที่ก็สามารถซื้อไป ตั้งไว้โต๊ะทำงานได้นะครับก็โชว์ได้นะครับ ไม้ในสวนวาซาบิบอนไซขายทุกต้นนะครับก็ ใครสนใจก็ทักได้เลยนะครับใต้คลิปนะครับว่าอยากได้ต้นไหนนะครับ ราคาก็คุยกันได้ครับ สำหรับไม้ในสวนวาซาบิบอนไซ มีทั้งกิ่งชำนะครับ ไม้โครงสร้างนะครับ ส่วนไม้จบก็ยังไม่มีสักต้นนะครับเพราะว่า ยังสร้างไม่จบสักต้นเลยนะครับก็จะเป็นโครงสร้างทั้งนั้นเลยนะครับ ก็มือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่หรืออยากได้วัตถุดิบไปทำบอนไซเล่นนะครับก็ สอบถามได้นะครับใต้คลิปนะครับก็แบ่งปันกันได้ครับ แล้วแต่สไตล์ของใครของมันนะครับที่ชอบนะครับในการทำบอนไซก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ฝึกมาทำเล่นกันนะครับบอนไซ อันนี้ก็ ตอนนี้ก็ซ้อนกระถางไว้ทั้งหมดนะครับ ก็ตั้งโชว์ได้บนโต๊ะทำงานนะครับ เลี้ยงกันยาวๆครับกว่าจะได้แต่ละต้นนะครับ ขนาดเพมหน้าว่าโตเร็วนะครับแต่ก็จบยากเหมือนกันนะครับ ยังไม่จบนะครับเพราะว่า ทดแล้วทดอีกแก้แล้วแก้อีกนะครับแต่ละต้นนะครับกว่าจะออกมา สวยตามสไตล์ที่เราชอบนะครับ ต้นนี้ก็ เป็นต้นที่แนะนำอีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นอื่นกันเลยครับ ครับต้นนี้ก็เป็นเจ้าต้นโพจิ๋วนะครับ สำหรับใครที่ ชอบต้นโพนะครับตอนนี้เลี้ยงในกระถางนะครับเล็กๆเนี่ย ใบเขาเล็กลงแล้วนะครับ อยู่ประมาณสัก2 เซนได้ครับ ครับ ต้นโพนะครับหรือว่าไม้บอนไซทุกชนิดนะครับที่เรา ยิ่งตัดทดนะครับหรือว่าย่อขนาดกระถางเขาลงนะครับ ก็จะทำให้นะครับ ใบเขาเล็กลงเรื่อยๆนะครับ เจ้าต้นโพต้นนี้ก็ อยู่ในกระถางเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ จะนำไปเลี้ยงที่บ้านสักต้นหนึ่งก็ทักใต้คลิปได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเจ้าต้นโพจิ๋วเล็กๆนะครับ สำหรับท่านที่ไม่มีพื้นที่นะครับก็เอาไปเลี้ยงบนโต๊ะทำงานได้นะครับ ครับต้นนี้ก็จะเป็นเจ้า หม่อนนะครับ หม่อนก็ทำบอนไซได้นะครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็ติดลูกแล้วนะครับ ถ้า สนใจต้นหม่อนนะครับเพื่อนๆสนใจต้นหม่อนก็ ทักได้นะครับ อันนี้เป็นบอนไซกินได้นะครับ เนี่ยเลี้ยงไว้ในกระถางเล็กๆนะครับ น่ารักน่ารักไว้ที่โต๊ะทำงานสามารถย้ายไปไหนมาไหนได้นะครับ อาทิตย์หนึ่งก็เอาออกแดดสักครั้งหนึ่งนะครับ กิ่งชำก็เป็นง่ายนะครับเจ้าต้นหม่อนนะครับ เราอยากให้เขาใบเล็กๆนะครับเราก็มีวิธีการทดเขานะครับลงเรื่อยๆนะครับก็ ปกติถ้าเราลงดินนะครับใบเขาจะใหญ่มากนะครับ ใหญ่เท่าฝ่ามือครับ ตอนนี้ใบเล็กนะครับเหลือไม่ถึง 3-5 เซนนะครับขนาดของใบนะครับก็เล็กๆเรายิ่งทดกิ่งเขานะครับใบเขาจะเล็กลงเรื่อยๆนะครับอันนี้สำหรับต้นหม่อนนะครับ ครับต้นนี้ก็จะเป็นเจ้าข่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข่อยรากโยงนะครับ ก็เป็นไม้โครงสร้างอยู่นะครับจะทำเป็นไม้พุ่มนะครับ ก็เอกลักษณ์ของเขาก็อยู่ที่รากนะครับ ของเขาทำเป็นรากโยงนะครับแล้วก็ เลี้ยงขึ้นมานะครับให้เป็นพุ่มนะครับ ส่วนใหญ่ก็ประดับบนโต๊ะทำงานได้นะครับ ก็จะทำ รากโยงนะครับแล้วก็ ประมาณว่าเอ็นชายกึ่งตกกระถางเลยนะครับ นี่ก็เข้าลวดค้างไว้อยู่ก็เอกลักษณ์อยู่ที่รากนะครับแล้วก็จะทำเป็นทรงพุ่มนะครับขึ้นไป ไม้ไม่ใหญ่นะครับเล็กๆนะครับก็ตั้งบนโต๊ะทำงานได้ครับ ครับอันนี้เป็นเชอร์รี่แคะนะครับ เชอร์รี่แคะรากโยงนะครับ ก็ ตอนนี้ปล่อยฟูอยู่นะครับยังไม่ได้จัดทรงอะไรนะครับ รากโยงแล้วก็บิดเบี้ยวนะครับ เอกลักษณ์ก็อยู่ที่รากนะครับรากเขาจะสวยนะครับรากรอบแล้วก็เป็นรากโยงขึ้นมาแล้วก็ บิดลำต้นนะครับ ไม้เชอร์รี่แคะนี่ชอบแดดนะครับ ถ้าเขาเจอแดด จัดๆนะครับแล้วก็น้ำถึงนะครับ ดอกเขาจะสวยมากนะครับ ครับมาปิดท้ายกันด้วยเพมหน้าไต้หวันต้นนี้นะครับก็จะเป็น ทรงบัณฑิตนะครับ เห็นไหมเอ่ย นะครับ อันนี้จะเป็นกิ่งที่ ปล่อยห้อยลงมานะครับก็ ฟูมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา จัดการเขาก่อนนะครับ อันไหนไม่ได้ใช้งานก็ตัดออกไปเลยนะครับ ลวดนี้อมกิ่งหมดเลยนะครับ ต้องแกะออกนะครับ ครับตอนนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ ก็รอขนาดกิ่งก่อนนะครับ อันนี้ทำเป็นทรงบัณฑิตนะครับ เราก็จะทำพุ่มเป็นก้อนๆลงมานะครับ บัณฑิตนะครับ แล้วก็ ห้อยลงมาให้มันเป็นแบบว่าเป็นพุ่มย้อยๆเล็กๆเล็กๆเล็กๆลงมานะครับ ก็เป็นทรงแปลกๆอีกทรงหนึ่งครับ ก็จะลองทำดูนะครับ ก็ วันนี้ก็อัปเดตไม้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ต้นสุดท้ายนะครับต้นนี้ ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ ให้กับช่องNUTวาซาบิบอนไซด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจนะครับทำคลิปดีๆออกมาให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับบอนไซมือใหม่นะครับ ก็ วันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ